ไกด์ปั้น Flins ใน 1 นาที Flins ตัวละคร 5 ดาวธาตุไฟฟ้าใช้หอกเป็นอาวุธ สาย damage หลักยืนสนาม เล่นคู่ปฏิกิริยาชาร์จจันทรา ค่า status ที่สำคัญ เลเวลตัวละครให้อัพเลเวล 90 พลังโจมตี 2,000 หน่วยขึ้นไป อัตราคิ ความแรงคิ ชำนาญธาตุ ทำมากสุดเท่าที่จะทำได้ ค่าฟื้นฟูพลังงาน แนะนำ 120% ถึง 140% ลำดับการอัพสกิล ให้อัพท่าไม้ตายเป็นหลัก จากนั้นอัพสกิลธาตุ ส่วนการโจมตีปกตินะครับ ก็แนะนำว่าให้อัพติดไว้บ้าง เซต Artifact ดีที่สุดแนะนำ Knight of the Sky Option นาฬิกาพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์หรือค่าชำนาญธาตุ ถ้วยพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์หรือว่าชำนาญธาตุ หมวกอัตราคิความแรงคิ ออฟลองหาอัตราคิความแรงคิ พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ ค่าชำนาญธาตุ แล้วก็ฟื้นฟูพลังงาน อาวุธที่ให้ค่าอัตราคิความแรงคิหรือพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ สามารถใส่ได้หมดเลย ตัวอย่างการจัดทีมสามารถเข้าไปดูไกด์แบบเต็มๆในคอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับ